ปัญหาขยะและน้ำเน่าเสียในชุมชน รั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมโทรมทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงห่วงใยในปัญหาดังกล่าว จึงมีพระราชดำริทำโครงการแหลมผักเบี้ย เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อจัดการเรื่องบำบัดน้ำเสียและขยะ โดยมีหลักสำคัญ สาม ประการคือ การให้ธรรมชาติช่วยรักษาธรรมชาติ การใช้เทคโนโลยีอย่างง่าย และเน้นความประหยัด สามารถปรับใช้ได้กับตามแต่วัสดุในท้องถิ่น การกำจัดขยะทรงดำริให้นำขยะที่ทำการหมักแล้ว ไปถมป่าชายเลน เพื่อปลูกพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้น โดยใช้กล่องคอนกรีตเป็นชั้นๆ รองพื้นด้วยชั้นทรายละเอียดหนา ยี่สิบ เซนติเมตร ใส่ขยะที่คัดแยกให้มีน้ำหนัก หกร้อยหกสิบ กิโลกรัม ปิดทับด้วยดิน น้ำหนัก สองร้อยสิบ กิโลกรัม ส่วนชั้นสุดท้ายใส่ขยะ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม แล้วปิดทับด้วยดิน น้ำหนัก เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลกรัม รดน้ำเพิ่มความชื้นจำนวนร้อยลิตร โดยการดูแลเพื่อเร่งขยายจุลินทรีย์ในการย่อยสลายของกระบวนการการหมัก จะต้องรดน้ำทุกๆ เจ็ด วัน ครั้งละ สามสิบ ลิตร เพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ขยะ ถ้าแยกขยะสมบูรณ์ ใช้เวลา ยี่สิบ วัน จะได้ปุ๋ยหมักจากขยะ และทิ้งไว้ สิบห้า วัน เพื่อลดความชุ่มชื่นลง การจัดการน้ำเน่าเสีย น้ำส่วนใหญ่ที่ส่งมาบำบัดเป็นน้ำเสียจากเทศบาลเมืองเพชรบุรี ที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวันของชาวบ้าน วันละ ห้าพัน ถึง หกพัน ลูกบาศก์เมตร โดยจะเริ่มจากบ่อบำบัดน้ำเสียทั้ง ห้า บ่อ บ่อตกตะกอน หนึ่ง บ่อ บ่อผึ่ง สาม บ่อ บ่อปรับสภาพ หนึ่ง บ่อ แต่ละบ่อใช้เวลาการบำบัด เจ็ด วัน ให้แสงแดดและกระแสลมเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการที่สอง คือ ระบบพืชและหญ้ากรอง โดยนำน้ำไหลผ่านเพื่อช่วยให้พืชปล่อยออกซิเจนลงไปในน้ำ จากนั้นเข้าสู่ระบบที่สาม คือ ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม กลไกจะคล้ายระบบพืชและหญ้ากรอง แต่ต่างกันตรงที่มีสภาพน้ำท่วมขังตลอดเวลา และระบบสุดท้ายคือ ระบบแปลงพืชป่าชายเลน เป็นขั้นตอนที่ให้ธรรมชาติบำบัดตัวเอง โดยอาศัยการขึ้นลงของน้ำทะเล ก่อนจะปล่อยน้ำออกสู่ธรรมชาติ นอกจากบำบัดน้ำเสียแล้ว ปลานิลและหญ้าต่างๆ คือผลพลอยได้ที่สามารถนำไปขายหรือแปรรูป สร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วย ที่สำคัญ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แหลมผักเบี้ย ยังเปรียบเสมือนศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์อื่นๆ อาทิ นก ที่พบว่ามีสายพันธุ์เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ ชนิด เมื่อแรกเริ่มโครงการ ปัจจุบันมีถึง สองร้อยแปดสิบ ชนิด และปลาวาฬบรูด้า ที่เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน.